สวัสดีค่ะ ตอนนี้ห้องของพี่ก้องเห็นไหม เสื้อที่ใส่มากรุงเทพเมื่อวันก่อน ออกมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้ลูกหมา <laughs> เอาโน้ตบุ๊กไปให้แม่ดูรูปมาเมื่อกี้ อะไรแม่ว่าไงเห็นมายิ้มไหม ฮะ แม่ว่าไง แม่ว่าไง
ไม่
เอาแล้วเห็นมาอมยิ้มอ่ะ
ไปเห็นอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เดี๋ยวเห็นเมื่อกี้
อะไรนะ
เดี๋ยวเห็นเมื่อกี้
<laughs> เห็นพี่แอลอมยิ้มไม่พูดอะไร
เดี๋ยว
จะไปหอมแก้มก็มี พี่ก็เห็นพอดีแล้วเขาก็แบบเออทำเป็นไม่เห็น เมื่อกี้จะหอมแก้มพี่ก้องแล้ว พี่ของพี่ก้อง นั่งมองอยู่พอดี เกือบสวย
ไม่ปล่อยเลย
หอมแก้มหน่อยสิ
สงสัยว่าจะไปด้วยกันหมดเลยแมวด้วย
ไปไหน ฟิวเจอร์
คงโดนแมว น่าจะ
ไปฟิวเจอร์ ถ้างั้นเราแต่งตัวได้ไหมเราไปฟิวเจอร์กันเปลี่ยนแป๊บเดียว 1 2 3เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นกางเกงยีนเสื้อตัวนี้แหละเสื้อตัง เสื้อตัวนี้พี่ก้องซื้อให้สวยไหม สวยไหม แม่มองใหญ่เลยเฮ้ยไปเอาเสื้อตังมาจากไหนนะ ให้ลูกกูไปเที่ยวนี่หว่า แต่ได้เสื้อที่แม่ไปเที่ยวอัมพวามา1ตัวเอ้ยไม่ใช่อัมพวาเพลินวานใช่ไหมอัมพวาหรือว่าเพลินวาน
เปิดว่าน
เพลินวานได้เสื้อ แม่ซื้อให้พี่ก้องแต่พี่ก้องใส่ไม่ได้ได้ มีได้ใส่
ถ้าอยากให้เราไปอาบน้ำด้วยกัน
บ๊ายบาย
เอาไหม